อย่างน้อยก็ได้มาตั้งตัวหนึ่งเนี่ย มินเนี่ยนครับหนู เราจับกลุ่มมินเนี่ยนได้แล้วครับน่าจะเป็นมินเนี่ยนตัวเดียวกับที่ไปทำลายนักศึกษาอยู่ที่ม.รามคำแหงนะครับตัวนี้300 บาทคิดว่าเงิน300 บาทเนี่ยถ้าเราไปตกตู้ตุ๊กตาแตกถ้าเราไปตกตู้ตุ๊กตาเนี่ยน้องว่ามันจะได้กี่ตู้วันนี้นะครับพี่บังอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะแล้วพอดีเมื่อวานเนี่ยพี่บังเนี่ยไปเล่นคีบตุ๊กตาที่เดอะมอลล์บางกะปิมาแล้วเผอิญว่ามันเสียไปประมาณ400 กว่าบาทกูได้ตุ๊กตา2ตัวแต่ทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยได้ไปดูแล้วว่าเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยมันมีตู้คีบตุ๊กตาใช่ปะโลตัสมันก็มีอะไรกับแมสตักหนาวะเนี่ย โลตัสมันก็มีแล้วก็ที่ตะวันนาก็มีวันนี้เราก็เลยจะไปลองดูว่าถ้าเราไปตกที่ละ100 บาทเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ภายใน100 บาทเนี่ยกี่ตัวกี่ทู่แล้วก็กี่ที่เพราะฉะนั้นนะครับ รำคาญจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆวันนี้เดี๋ยวพี่บางจะพาไป พี่บางจะพาไปดูนะว่า100 บาทเนี่ยตกตู้คีบตุ๊กตาที่ไหนคุ้มกว่าระหว่างโลตัสบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ตะวันนาไป แล้วก่อนที่เราจะไปตักตุ๊กตานะครับวันนี้เราก็มากินนี่เลย KFC The Box ไม่มีอะไรแค่อยากจะบอก แล้วตอนนี้เราก็ถึงตู้เกมที่เดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะตอนนี้พี่บังให้ไอ้แฟนพี่บังเนี่ยเขาไปแลกก่อนแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าที่เนี่ยเขามี
มาแล้ว
<laughs> มาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนะว่าที่เนี่ยเขามีตู้อะไรน่าเล่นบ้าง สำหรับการเล่นเกมที่นี่นะมันจะแลกเป็นบัตรแบบนี้เว้ย อันนี้เราไปแลกมาทั้งหมด100มันก็จะเล่นได้ทั้งหมด10 ตาตู้พวกเนี้ยส่วนมากมันก็จะเป็น ตู้ละ10 บาท เดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยไอคลิปเนี่ยถ้ายังใครยังไม่เห็นนะเดี๋ยวพี่บังเปิดให้ดูนี่ เราต้องคำนวณสลตะคำนวณองศาแล้วก็ละติจูดลองติจูดแรงลมแรงอากาศอะไรให้เรียบร้อยนะ
หมดเวลา
นี่ดูองศาเห็นป่ะมันจะทะแยงกันเป็นมุมเห็นไหม นี่แล้วเราก็ต้องดูนี่ปึ๊บปั๊บ
ถ้าไม่ได้มานะ
โอ้โหมันเบี่ยงอ่ะ
เงี้ย เฮ้ยได้แล้ววะ
เนี่ยเมื่อกี้แรงลมมันผิดไปประมาณ 0.15 โหไม่งั้นนี่เข้าล็อกแล้วเนี่ย มันเบี่ยงออกเมื่อกี้
เอาอีกเหรอตัวกี่บาทแล้ว อ่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
นี่เห็นป่ะเนี่ยถ้ามันลงตามที่เราคำนวณเมื่อกี้ได้เป๊ะๆแล้วเนี่ย
อ่ะดูทุกทิศดูทุกทิศ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแขนกลไกอ่ะมันจะเหวี่ยงอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าโกงมากเลยดู นี่
เฮ้ย
ไอคลิปที่เห็นไปเมื่อกี้มันคือไอ้เจ้าตัวนี้ เห็นไหมตูดแมวเดี๋ยววันนี้เราจะลองกันว่า10 บาทแรกของเราเนี่ยจะสอยตูดแมวได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันเมื่อวานนี่เราคำนวณองศาสลตะแล้วก็ความเร็วลมความเร็วแสงมวลอากาศข้างในไปแล้ว ดู ปึ๊บ อันนี้ถ้าเราคำนวณไม่ผิดพลาดนะมันจะลงโป๊ะพอดีดู
ทำไมไม่เอาตัวนี้อ่ะ
ไม่เอา
ตัวต้องห่างไปหน่อยนึงต้องห่างออกไปขาหนึ่งอ่ะ
ปึ๊บ
เฮ้ย
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบขึ้นแล้วเอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกนะอีก10 บาทนะ
เอาตัวนี้เออ
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้
ไม่เอาตัวนู้นนะ
แล้ว ตัวต้องเอาขาให้มันห่างอันหนึ่งอ่ะตัวทำยังไงก็ได้ เอาตัวนี้เมื่อวานเรายังได้ตัวหน้าเลย
อันนี้มันไม่มีมุมขา
ขาอย่างเงี้ยขาไปเฉียงเงี้ยออกไปเนี่ยขานี้ก็ได้เออ
มันไม่มีมุมขาดู เดี๋ยวนี้นะอันนี้คือตัวที่แฟนพี่บังเขาบอกว่าเขาอยากได้นะอันนี้โอเคป่ะ มานี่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  <laughs> ไม่ต้องพูดมากนี่เดี๋ยวเรามาดูฝีมือของแฟนพี่บังนะครับ คำนวณแรงลมระยะทาง เฮ้ย
แล้วทำยังไงอ่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะ <laughs> เปลี่ยนตู้บ้างดีกว่าสงสัยตู้นี้หมดโชคแล้ว อันนี้ไหม
อ่ะ
นี่เดี๋ยวเราเล่นตู้นี้กัน เราก็ชวดมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตู้บ้างดีกว่าอันนี้เรามีงบจำกัดนะที่ละ100 บาทเดี๋ยวลองตู้นี้บ้าง อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร
ไปตู้ไหนดี
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไป จับกลุ่มมินเนี่ยนกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ50 บาทสุดท้ายแล้วนะ
เอาตัวใกล้นี้ก็ได้มั้ง เอ้ยเอาตัวกลางก็ได้แล้วแต่ดวง
หนึ่ง ดูนะมันน่าจะลงเป๊ะ
คำนวณต้องคำนวณคำนวณก่อน
อันนี้คำนวณแล้วความสูงก็ประมาณสัก80 เซนพอมันลงมานะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะเกี่ยวตรงแขนพอดีเว้ย ปึ๊บ
ไม่ได้นะ
โอ้ยผิดพลาด เมื่อกี้ผิดพลาดไปประมาณแบบ2 องศา2 มิลน่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เก่งจังอ่ะ
เดี๋ยวตู้นี้
ตัวน่ะ
เหลือ40 บาทแล้วครับ
เอาตัวนี้ก็ได้มั้ง ตัวนี้ก็ได้ โอ้ มันได้ตัว
ตัวนี้ไหม
มันจะไกลไปปะล่ะแขนมึงอ่อน
30 บาทสุดท้ายตอนนี้เหลือ30 บาทสุดท้ายแล้วนะ มินเนี่ยนนี่เขาแน่จริงเลย นี่นะมันน่าจะลงปุ๊บนี่ถ้ามันเกี่ยวแขนนี่ได้เลย โอ้โห
ไม่ได้
อ่อนแหลกเลย
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็กนะโอเคตัวเล็กตัวเล็ก จับมินเนี่ยนตัวเล็กนะครับ อย่างน้อยก็ได้มาตั้งตัวหนึ่งแหละ มินเนี่ยนครับหนู เราจับกลุ่มมินเนี่ยนได้แล้วครับน่าจะเป็นมินเนี่ยนตัวเดียวกับที่ไปทำลายนักศึกษาอยู่ที่ม.รามคำแหงนะครับตัวนี้ เหลือ10 บาทสุดท้าย
เมื่อกี้ขามันห่างกันพอดีเลย
ไม่ไล่อ่ะ นี่ดีกว่า อันนี้เป็น10 บาทสุดท้ายแล้วนะ10 บาทใบสุดท้ายแล้วนะ
ปวดไง โอ้เดี๋ยวมันโดนเหล็ก เสียไปนิด
อ้าว
อ้า
มันโดนเหล็ก เอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์การได้ที่นี่ก็น่าจะประมาณสัก 70% นะแต่ฝีมือกูห่วยเกิน เดี๋ยวเราไปเล่นที่นู่นกันดีกว่าตะมันนาไป
วันสุดท้ายแล้วรีบมากันเลย 20 นาทีสุดท้ายแล้วผมรอบนาทีทองถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
และในวันนี้เราก็มาที่ที่ 2 แล้วนะตะวันนา มันจะเป็นโซนด้านหน้าเลยนะนี่แต่ว่าที่เนี่ยข้อแตกต่างจากที่ห้างนะมันจะแลกเป็นเหรียญแบบนี้นี่เขาจะแลกเป็นเหรียญอย่างนี้ไป อันนี้ อยากได้ตัวนี้ใช่ปะอยากได้ตัวนี้นะอยากได้อะอยากได้รู้แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ทำไมรู้สึกว่าเหงื่อแตกเหมือนดวงจะไม่ค่อยดี ปึ๊บ
อย่าเอาจุดตู้ดิ
ปึ๊บ
มาลงไป
ปึ๊บ โอ้โหมันหมุนน่ะ
เอาลูกบอลก็ได้
มันหมุนน่ะ <laughs> ตัวไหน
เนี่ย
อ๋อตัวสีชมพูนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสีชมพูกันนะครับ เราคำนวณแล้วมันน่าจะลงแบบว่าเป๊ะๆเลยโพะตะครุบเลย
มาอย่าลืมครับผมรอบนาทีทองนาทีพิเศษครับผมโปรดีฟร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 ีค่ากำเนิดครับผม
นี่ไงตะครุบเลย น่า
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผมมาช้าอดหมดแล้วหมดเลยนะครับ
<laughs> มันตะครุบแต่มันกล้ามเนื้ออ่อนแรงเปลี่ยนตู้ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบนี้เปลี่ยนตู้ โคนันดีกว่าโคนันโคนันนี่ดูโคนันโคนัน มีหมุนด้วยมีหมุน หมุนได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สาเหตุเราหมุนนะเราอยากได้แบบ
อยากได้อะไร
ให้หัวมันตั้งๆอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ตัวตั้งใจหยิบแล้วเหรอ เฮ้ย
<laughs> ล่วงโป๊ะเลยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันขึ้นแล้วแต่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรง
มากันเลยครับผม 15 นาทีสุดท้ายครับ15นาทีสุดท้ายนาทีทองฟรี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 ค่ากำเนิดครับผมรีบมากันเลยครับผมรอบนาทีทองสองเท้าก้าวเข้ามาครับผมเลือกแบบเลือกลายกันก่อนได้ครับผม จัดหนักจัดเต็มเลยครับผมฟรีค่ากำเนิดครับผม15นาทีสุดท้าย
ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
นี่ก็ได้
ครับ
หัวมันไม่ตั้งแล้วอ่ะ
ทั้งมันเถอะเมื่อกี้ตัวหยิบน่ะมันไม่ได้หยิบตัวตั้งตัวหยิบตัวนอน
หัวมันหมุนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เศร้าใจเลย เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เนี่ยเหรอ คือถ้ามันหมุนนะเราอย่าปล่อยมือเด็ดขาดเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาตรงขาเนี่ยตรงตูดก่อนนะ เออนั่นแหละ
นี่นะตรงตูดนะ ปึ๊บ
ทำไมมันชอบปล่อย
ขึ้นปุ๊บมันปล่อยปั๊บเลยเห็นป่ะเมื่อกี้ กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันสงสัยกินวิตามินไม่เพียงพอ
ลองดูมั่วๆซั่วๆไป
ประมาณแบบว่าตัวเล็กไม่ได้ไงแต่ว่าอยากได้ตัวใหญ่ โอ้โห
มันจริงมือมาก
ติดหัวติดหัว
ทำไมต้องใกล้กันด้วย
มันกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยมีแรงอะไรไงพวกนี้ นี่เดี๋ยวเราไปนี่บ้างดีกว่านะ ไอ้ที่เราได้ครั้งที่แล้วอ่ะเห็นปะ
นี่ตัว เอ้ยอันนี้เอาแล้ว
อันนี้เอาแล้ว ตัวเนี้ยเหรอลงไม่ได้แล้วติดขอบ
เอาสีชมพูนั่นแหละสีชมพูนั่นแหละเออ เฮ้ยทำไม เอาขออีกรอบหนึ่งเอาตัวนี้ดิมันติดขอบแบบสะกิดไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่หลุดไม่หลุด สะกิดไม่ได้ดิ
ไหนลองดิ
สะกิดไม่ได้ถ้ามันโดนนั่นปุ๊บมันขึ้นเลย
เอาลองดิ
ลองนะ
เออ
ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ มันไม่ลงเหอะไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดี
เห็นไหม
เออว่ะ
บอกแล้วไม่เชื่อเขา
อันนี้ก็ได้ เอาตัวสีขาวอ่ะเออตัวนั้นแหละเออนั่นแหละ โอ้ย
ติด
อ่ะตรงนี้ก็ได้ มันหมุนได้เหรอ นี่ตัวสูงๆนี่แหละใส่หมวกเนี่ย อันนี้ไง ได้เหรอไม่ทันหมด
มันหมุนปิ้วเลยไป โอเคเราก็ทำที่ตะวันนากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ที่ต่อไปที่เราเหลือนะเราก็จะเหลืออยู่หมดแล้วดิ100 บาทหายเกลี้ยงเลยเดี๋ยวต่อไปที่ที่เราจะเหลือนะก็จะเป็นที่เดอะมอลล์บางกะปิ ฮะ
น้องมันจะถ่ายรูปด้วย
พูดตอนไหนวะ
พี่บาง TikTok นี่นะ
น้องพูดตอนไหน
มันยืนมองอ่ะตัวไม่เห็นเหรอน้องมันยืนมองอยู่
อันนี้ต้องเดินตามหาน้องไง น่าเหรอแล้วตอนนี้ก็ถึงโลตัสบางกะปิและไอ้ร้านตุ๊กตาของเล่นเนี่ยมันจะอยู่กับตรงเมเจอร์เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอ้ร้านตู้หนีบตุ๊กตาเนี่ยมันต้องไปรวมกับพวกโรงหนังนี่มันจะอยู่ตรงนู้น แต่ก่อนอื่นนะ เมื่อกี้ที่พี่บังไปเล่นที่ตะวันนามาใช่ไหมแล้วพี่บังก็ถ่ายถ่ายไปแล้วพี่บังไม่รู้ว่าแบบรอบข้างมีอะไรพี่บังโฟกัสอยู่กับไอ้ตัวกล้องไงพอเดินออกมาปุ๊บแฟนพี่บังเขาบอกว่ามันมีน้องที่แบบว่าเหมือนจะเป็น เชียร์ลีดเดอร์หรือว่าจะมาเต้นเพลงอะไรสักอย่างนี่แหละเขาจะขอถ่ายรูปแล้วคือพี่บังไม่รู้พอพี่บังรู้ปุ๊บพี่บังก็เดินเข้าไปตามในตะวันนาแล้วแต่ว่าไม่เจอพวกน้องเขาแล้วถ้าน้องเขาได้ดูอยู่ก็ ขอโทษน้องไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะตัดช่วงขอโทษเนี่ยไปลง TikTok นะถ้าน้องเขาได้เห็นก็ถือว่าพี่บังขอโทษนะพี่บังไม่รู้จริงๆพี่บังไม่ได้โฟกัสกับโลกภายนอกเลยจะมาทำคอนเทนต์อย่างเดียวขอโทษน้องๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตกตุ๊กตากันดีกว่าคือถ้าใครแบบว่าต้องการอยากได้ความสงบนะกูว่าที่เนี่ยสงบสุดแล้วดูไม่มีคนเลย
แต่เขานี่จะกรี๊ดดังสุด
เดี๋ยว <laughs> เราลองแบบเดินไปนะเดี๋ยวไปถ่ายรอบๆว่ามันไม่มีคนจริงๆเดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อนเดี๋ยวให้นี่เขาเดินไปถ่ายพวกตามตู้ตามอะไรพวกนี้ เมื่อกี้เสียตะวันนามา100ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย มา ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหไม่น่าล่วงเลยเมื่อกี้ถ้าไม่ล่วงนี่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
มันลงเองเหรอ มันถึงเวลาสิ
มันล่วงเองอ่ะ
อุ้ย
ไม่น่าคุยเยอะเลยมันล่วงเอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราลองใหม่ ปึ๊บ หมับ ปึ๊บ
อ่า
มันผอมไปไงตุ๊กตามันผอม
เออดีนี้มันมีส่งอะ
ตุ๊กตามันผอมนะพี่บังไม่ได้แค่จ่อนะแต่ว่าตุ๊กตามันผอมเกินไปสงสัยต้องป้อนข้าวให้มันกินบ่อยๆเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแนวมาเล่นแบบนี้บ้างดีกว่านี่ตู้แบบนี้นะมันก็จะแบบคว้านตุ๊กตาขึ้นมาข้างบนนะ อะไรอ่ะ1 2ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ได้แบบงงๆ
อะไรอ่ะ อยู่ดีก็ได้เหรอไอ้ไม่หมดอีกเหรอตัว เอามาเอาไอ้ตัวนั้น หรือมันหมดเวลาแล้วอ๋อหมดเวลาแล้ว
ได้แบบงงๆอะไรกันครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย มาแบบงงๆครับ
อันนี้นี่จะล่วงแล้ว
อ่ะ
ตัด ตัวแล้วทำไงต่ออย่าวางล่วงล่ะ ก็ให้มันดันอ่ะเอาไม่วางเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โพนี่ เออตักเลยตักเลย จะตักได้ปะเนี่ย ไม่
ตักไม่ได้
เนี่ยจะตักได้แล้ว ตัวต้องดูจังหวะ
ต้องดูจังหวะใช่ไหมคืออยากได้แล้วใช่ไหมตู้เนี่ย
เออ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอละ
เดี๋ยวเอา
จังหวะไอตัวโพนี่มา
จังหวะโพนี่ว่ะ
มันมีเวลานะปะ เอ้า อ๋ออ้าวตักเลย
ปึ๊บ
ตู้ พอละ
เอาอีกไหม
เอาที่จุดอื่นไหมอ่ะแล้วแต่ตัว โดเรมอนอ่ะโดเรมอนเข้ามา
นี่ดีกว่า ไปนู่นดีกว่าลีลาคุมะ อ้าว
อะไร ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ดูนี่ มันมีปุ่มคุยกับปุ่มคีบจะกดคุยเมื่อกี้ไปกดคีบ
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะไป
เนี่ยนะคุย
อ่ะคีบเลยคีบตัวขึ้นนะ
ปึ๊บ นี่เราก็คีบ
เพราะว่าไม่ได้หรอกมันต้องตัวนอนอ่ะ ตัวดีๆ
ลิโล คือตู้ที่นี้เรียกว่าคีบง่ายมากเลย
โอ้
นี่เดอะมอลล์บางกะปิตู้นี้เลยนะถ้าใครแบบว่าอุ้ยดูพี่บังแล้วลองมาเล่นที่เดอะมอลล์บางกะปินี่กูได้3ตัวแบบงงๆมากเลยอะ
เบาๆโลตัสโลตัส
โลตัสบางกะปิได้3ตัวแบบโคตรงงเลยนี่อันนี้ที่ได้ที่นี่นะที่ได้ที่นี่นะยังงงได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูแฟนพี่บังเขาเล่นบ้างดีกว่านะครับนี่อันนี้นะจะสอนให้อันนี้คือแบบเรากดปุ่มที่1นะให้ไอเนี่ยมันไปเพื่อที่จะเตรียมหยิบตรงนู้น
อ๋ออันนี้คือปักแล้ว
ใช่อันนี้คือมันขึ้นมาปุ๊บถ้าตุ๊กตามันไม่ลงเองก็กด2 อ่ะ
อันนี้หนึ่งคือไปแล้วกวักเลยไหม
ใช่หนึ่งคือไป
มันกวักเลยปะ
เดี๋ยวมันกวาดของมันเองแต่ถ้าสมมติตุ๊กตามันคาอยู่เนี่ยให้เรากด2เพื่อปล่อย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวลองดู
เขาจะรอจังหวะ โดเรมอนมาได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวรอจังหวะโดเรมอนมานะเทคนิคเขาเยอะเทคนิคเขาเยอะ มาแล้วมาแล้วโดเรมอนมาแล้ว เอ้โดเรมอนมาแล้วครับดูนะครับดูดูดู
เฮ้ยยังไม่ได้เลย
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
มันโมโหเอามาอีกนิดหน่อย
โมโหโมโห โมโหโมโห
อุ้ยทำไมไม่เอาตัวนี้วะ
มีมันโมโหด้วยเนาะ
มันโมโห
เขาบอกว่าเหตุผลของการเล่น ที่เสียตังค์เยอะนั่นก็คือการโมโหถูกต้องไหม <laughs> ถูก มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูแล้วดูแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
อะไรวะไม่ดูเลย ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว ถ่าย มีโมโหมีโมโห ก็สรุปวันนี้500 บาทนะครับที่พี่บังมาตกตุ๊กตานะก็ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 ได้จากที่โลตัสบางกะปินะชั้นที่เป็นโรงหนังเนี่ยได้ทั้งหมด3ตัวก็เป็นตัวนี้ได้แบบงงๆด้วยแล้วก็อันนี้ได้มาที่เดอะมอลล์บางกะปิก็ตีซะว่า200 บาทนะ2ฝั่งส่วนที่ตะวันนาไม่ได้เลยโอเคก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอยากให้ไปไหนอยากให้ไปเล่นอะไรทำอะไรบอกนะถ้าบอกเดี๋ยวพี่บังทำให้ยกเว้นแดกหมูกินหมูไม่เอาโอเคนะบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูหนังต่อแล้ว